ท่านนายอำเภอสิงหนคร ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากรอ พี่น้องอสมทุกคนซึ่งเป็นเจ้าภาพต้อนรับ พวกเราในวันนี้นะครับขอถือโอกาสนี้กราบขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็กราบสวัสดี คณะกรรมการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นคณะกรรมการ ชุดประวัติศาสตร์เป็นชุดแรกของประเทศไทย ซึ่งอยู่ที่จังหวัดสงขลา ซึ่งวันนี้เป็นที่จับตามองของผู้คนทั่วประเทศนะครับ ตัวผมเองเพิ่งไปพูดคุยวันนั้นในในการประชุมกรรมาธิการที่สภาผู้แทนราษฎร นะครับสสหลายจังหวัดก็งงกันเพราะว่าที่จังหวัดอื่นไม่มีนะครับเขา ชื่นชมว่าจังหวัดสงขลาเราเป็นแนวคิดที่ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นขอถือโอกาสที่ดำเนินการประชุมเลยขอเปิดการประชุมเลยนะครับ วาระที่หนึ่งเรื่องประธานแจ้งที่ประชุมทราบก็สืบสืบเนื่องจาก ความจริงการประชุมในวันนี้เราประชุมเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับที่หาดปากบาง แต่เนื่องจากว่ามี โควิด สิบเก้า เข้ามาพอดี เราก็เลื่อนการประชุมในวันนั้นมานะครับเรามีการปล่อยปลาเพียงอย่างเดียววันนั้นที่ หาดปากบางนะครับการประชุมก็เลยมาวันนี้ นะครับสำหรับวาระการประชุมวันนี้เรามีเวลา ไม่มากนักนะครับ เพราะฉะนั้นการการประชุมก็คงจะรวบรัดไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ผมมาประชุมนอกพื้นที่วันนี้เนี่ย เนื่องจากอยากให้พี่น้องซึ่งเป็นคณะกรรมการซึ่งอยู่หลายพื้นที่ ได้มาเห็นทะเลสาบสงขลา ได้มาเห็นอุปกรณ์ ประมงที่ผิดกฎหมายมีการทำลายเป็นสัญลักษณ์ ซึ่งวันนี้ได้ข่าวว่าตัวแทนของ ไซหนอนก็มาด้วย จริงๆอยากบอกว่า ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เป็นของทุกคนเป็นของทุกฝ่ายนะครับผมเสมือนเป็นคนกลาง ที่จะมาจัดระเบียบ ในทะเลสาบ จัดระเบียบสิ่งแวดล้อมต่างๆโดยมองทุกมุมครับ สามร้อยหกสิบองศา ไม่ใช่ว่าผมอยู่ฝ่ายปราบปราม แล้วฝ่ายไซหนอนต้องอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ครับแล้วผมไม่ใช่ว่าอยู่ไซหนอนจนคนอื่นอยู่ไม่ได้ ผมนี่คือคนกลางที่ต้องเข้ามาแก้ปัญหา มีทางเลือกไหนที่ดีที่สุด ผลประโยชน์เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด ทะเลสาบสงขลาจะมีความอุดมสมบูรณ์ในอนาคตมากที่สุด เราก็ต้องช่วยกันเลือกทางนั้นนะครับนั่นคือแนวทาง ทีนี้มีเข้าสู่ระเบียบวาระที่สามครับ สรุปผลดำเนินงานของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาคุณภาพสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดสงขลา ก็อยากให้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานได้สรุป
เบื้องต้นเบื้องต้นอยากให้ท่านนายกชายสรุปที่เป็นหัวใจที่เป็นที่เป็นหัวใจที่เราทำมานะครับ อยากให้ท่านนายกชายสรุปให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ท่านผู้ฟังเพราะตอนนี้ถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็จะถ่ายทอดสดทางวิทยุด้วยจะได้กรอบที่ท่านนายกชายสรุปไว้ก่อนเป็นเบื้องต้นครับเชิญครับ
ครับ ก็อยากกราบเรียนต่อพี่น้อง ที่รักทั้งหลายเพราะว่าหลายท่าน อาจจะประชุมวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็อาจจะไม่รู้ว่าทิศทางของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยเป็นมาอย่างไร ก็สืบเนื่องจาก ตัวผมเองก่อนนะครับตัวผมเองนี่ก่อนเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ผมพูดปราศัยบนเวทีว่า ผมต้องการเห็นสิ่งแวดล้อมที่ดี ที่บรรพบุรุษเราสร้างมาเนี่ย เราสามารถเอาสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยถ่ายทอดไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้อยู่ต่อไป เริ่มจากน้ำ ขออนุญาตเท้าความเล่าเรื่องน้ำนะครับ ถ้าพี่น้องติดตาม ฟังหรือชมรายการอยู่ที่ผ่านมา น้ำที่มาลงสู่ทะเลสาบสงขลาเอาแม่น้ำสายหลักๆสองสายก่อน นะครับแม่น้ำอุตภเปา คลองอุตภเปากับคลองภูมิ นะครับ คลองอุตภเปาเนี่ยรายล้อมไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากเกือบห้าสิบโรง ก็มีโรงงานที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง โรงงานที่ไม่ดีครับ ช่วงฝนตกอย่างนี้ครับกลางคืนก็ปล่อยน้ำเสีย ปลาตายเต็มตลอดคลองเลยครับ และน้ำจากคลองอุตภเปาไหลสู่ทะเลสาบสงขลา พี่น้องชาวสงขลาผมที่อยู่รอบทะเลสาบ ทั้งพัทลุงทั้งนครศรีธรรมราช ทั้งสงขลา เขาประกอบประกอบอาชีพประมง เขาว่าเอ๊ะทำไมวะอยู่ๆสัตว์น้ำหายไป น้ำทะเลสาบสงขลาก็ตื้นเขินขึ้นเรื่อยๆอยู่ดีคือดีก็มีปลาตายล่องลอยลงมาสู่ทะเลสาบ พวกเราก็เลยคิดค้นกันว่า ถ้าอย่างนี้ถ้าเราปล่อยปละละเลยอย่างนี้เนี่ย สุดท้ายเนี่ยทะเลสาบสงขลามีแต่น้ำเน่าเสีย จะไม่มีสัตว์น้ำเหลืออยู่เลยในอนาคต เราก็คิดกันหลายท่านครับ ก็เลยตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมา โดยคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา โดยมีเจตนาที่จะไม่ปิดโรงงานอุตสาหกรรม แต่กลับตรงกันข้าม อยากให้โรงงานอุตสาหกรรมอยู่ได้ ให้อยู่ได้นานๆครับแต่ ชาวสงขลาผมต้องอยู่ได้ด้วย นั่นคือโจทย์ที่ตั้งไว้ หลายคนตอนแรกโรงงานก็กังวลว่าเราเข้ามาเพื่อต้องการปิดโรงงานเพื่อต้องการขับไล่โรงงานกลับไปจริงๆแล้วไม่ใช่ นะครับเราต้องการให้โรงงานนี้อยู่ได้ ชาวสงขลาต้องอยู่ได้ ผมใช้คำว่าเอกราชทางสิ่งแวดล้อม คำคำนี้นะครับ เรารักษาเอกราชเหนือดินแดนนะครับเราใช้ทหารใช่ไหมครับ เราต้องซื้อเครื่องบินรบเครื่องบินขับไล่ซื้อรถถัง ซื้อยุทโธปกรณ์ปีหนึ่งหลายหมื่นล้านนะครับ ในขณะเดียวกันเราไม่เคยตายด้วยสงครามเลยที่ผ่านมา แต่เรามาตายด้วยสิ่งแวดล้อม ผมเลยคิดว่าแล้วทำไมเราไม่เอาเอกราชทางสิ่งแวดล้อมกลับคืนมา เรามุ่งแต่รักษาเอกราชเหนือดินแดน นะครับผมก็เลยมีคำว่าเราควรเอาเอกราชทางสิ่งแวดล้อมของพี่น้องชาวสงขลาให้คืนไปกับพี่น้องชาวสงขลา แล้วหลายจังหวัดครับเขาไม่กล้าทำ ผมก็เลยคิดว่า เอาสงขลาเนี่ยเป็นจังหวัดนำร่องของประเทศ หลายจังหวัดไม่กล้าทำ ผมได้รู้จักสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยหลายพรรคการเมืองหลายจังหวัด เขาบอกคุณทำยังไง เขาไม่กล้าเพราะว่าเบื้องหลังโรงงานอุตสาหกรรมนี้มีเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพล แล้วโรงงานเนี่ยเป็นผู้มีบารมีสามารถ บล็อกคะแนนให้คุณสอบตกได้ ผมก็บอกว่าเรามาเป็นนักการเมือง ถ้าเราพะวงกลุ่ม ที่มีอำนาจที่นอกเหนือกฎหมายอย่างนี้เนี่ย แสดงว่าเราเป็นนักการเมืองที่ใช้ไม่ได้ ผมพร้อมที่สอบตก ผมพร้อมที่จะไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่เมื่อผมเป็นแล้วเนี่ยผมต้องทำให้ดีที่สุด ให้เกิดกับพี่น้องประชาชนของผมให้ได้ นั่นคือสาม วลีเด็ดว่าหนึ่งโรงงานอยู่ได้ชาวสงขลาอยู่ได้ สองเอกราชทางสิ่งแวดล้อมต้องกลับคืนมาสู่พี่น้องชาวสงขลา สาม สงขลาต้องเป็นจังหวัดนำร่องของประเทศ ในการปกปักรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อให้สิ่งแวดล้อมที่ดีตกไปสู่รุ่นต่อรุ่นให้กับรุ่นต่อไปให้ได้
ครับ
นั่นคือ ข่าวความที่มาครับที่ไปครับ
ครับ